สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากิน เย็นตาโฟแบริ่ง68เขาขายอยู่ใต้เนี่ยใต้อพาร์ตเมนต์นะ อยู่ตรงข้ามกับอะไรเนี่ยอะไรอะรถกาลาดเขียวกาลาดอะไรเนี่ย เห็นก็บอกว่าเจ้านี้อร่อยแล้วก็เลย ไปสั่งมากินเขาบอก ให้เครื่องเยอะ พี่ขอกระเทียมเจียวหน่อยขอน้ำซุปถ้วยหนึ่ง กากกระเทียมเยอะๆคิดเงินไป เขาจะมีขาย ทั้งหมด4ราคาคุณผู้ชม4ราคาก็คือ40 50 60แต่ว่าของแม่อันเนี้ย เป็นจัมโบ้อันเนี้ย60คุณผู้ชม ชาม60 บาท ให้เครื่องเยอะ ให้เครื่องเยอะสะใจมาก นี่ใส่ลงไปเลย นี่ แต่อุ้ยแต่ของเขาอะมันหวานอยู่แล้วนะ ของเขาอะมันหวานอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวของเขาอะมันหวานอยู่แล้ว น้ำซุปเขาอร่อยมาก น้ำซุปอร่อยมาก คือเขาให้เยอะมากนะที่นี่อะคุณผู้ชม อู้ให้เล้งมาด้วยน่ารักที่สุดในโลกเลยคุณผู้ชมดูสิเขาให้เล้งมาด้วยอะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด น่ารักที่สุด ให้เล้งมาด้วยอ่ะสุดยอดเลย กากกระเทียมกากกระเทียมมาเยอะๆโอ้โหคุณผู้ชมดูเด็ น่ารักที่สุดในโลกเลยให้เล้งมาด้วยอ่ะ เขารู้ใจแม่นะรู้ว่าแม่ชอบกินฟักนะ <laughs> ให้ฟักมาเยอะเลยให้เล้งมาด้วยอ่ะน่ารักที่สุดในโลกเลย นี่คุณผู้ชมดูเด็ โอ้โหน่ากินมาก อยากกินเย็นตาโฟมาเป็นเดือนแล้ว วันนี้ได้กินสมใจเลยอ่ะคุณผู้ชมดูสิเนี่ย สะใจ สะใจเลยสะใจมาก สะใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะนี่ โหสะใจมาก นี่ สะใจมากๆ ให้เครื่องเยอะมากเลยเจ้านี้ กากกระเทียมเจียววะลูก เอามาเยอะๆคิดเงินไป สะใจมาก อร่อยมาก นี่คุณผู้ชมดูสิ สะใจมาก เอานี้ขาเป็นยาว กลัวชายเสื้อจะไปโดนชามก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก สุดยอดเลยอร่อยมาก ให้เยอะมาก คือแบบชามเดียวอิ่มเลย ขายอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ ชื่อร้านอะไรอ่ะชื่อร้านอะไรอ่ะ ชื่อร้านอะไร
ชื่อลายเย็นตาโฟค่ะ เป็นลี่ของค่ะ
เย็นตาโฟแบริ่ง68 <laughs> อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณนะคะ
พอดีคุณแม่มาดูรถเบนซ์ BKK บางนาแล้วก็มาดูที่งานไบเทคไงคุณผู้ชม คือเขาขายใต้อพาร์ตเมนต์เนี่ยแต่อร่อยมาก หาอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์แต่อร่อยมาก คุณให้เครื่องเยอะมากชามเดียวอิ่มเลย เล้งก็อร่อยมาก เขารู้ว่าแม่ชอบกินไอเนี้ย หัวไชเท้าไง สุดยอดอร่อยมาก ให้เยอะมากเลยอ่ะชามหนึ่งที่นี่ โอ้ยอันนี้อร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชมหัวไชเท้าว่าอร่อยมาก ไม่กินไม่หมดละ กินข้าวมาแล้วเหรอตอนเช้าอ่ะ ฮะ
ขนมปังกับกาแฟ
สุดยอด เล้งเขาอร่อยเลย เนี่ย หัวไชเท้าอร่อยมาก เฮ้ย อร่อยมากสุดยอด
น้ำแก้ว น้ำ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย ขายมากี่ปีแล้วพี่ พี่เป็นเจ้าของหรือเปล่า สุดยอด พี่อร่อยมาก อยากกินเย็นตาโฟมา2 เดือนแล้วไม่ได้กินมาแล้วดูแต่เนี่ยโอ้โหสุดยอดขายชามเท่าไหร่อย่างเงี้ยจัมโบ้อะ อร่อยพี่อร่อยมาก ซอสเย็นตาโฟอร่อยมากแล้วเนี่ย หัวไชเท้าอะรู้ว่าฉันชอบใช่ไหม <laughs> ให้มาเยอะเลย <laughs> อร่อย เราขายมา19 ปีแล้วนะคุณผู้ชม ฮะ ใช่ รวยมากขายจนรวยเลย <laughs> มีเงินเป็นร้อยล้าน ขายจนรวยเลย แบริ่ง68นี่ใต้อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมพี่คนจะมากินเนี่ยมายังไง เขาชื่อร้านเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเฉยๆเหรอ ไปมาจิ้มฟันมาให้แม่ แบริ่ง68เย็นตาโฟรสเด็ดแบริ่ง68ขายมา19 ปี อร่อยมากพี่สุดยอด สุดยอดเลย เกี๊ยวกรอบก็อร่อยแล้วก็น้ำซอสเย็นตาโฟเขาหอมมากไม่มีกลิ่นเหม็นเต้าหู้ยี้ฉันจะเกลียดเต้าหู้ยี้มากแต่ของพี่ไม่มีกลิ่นเหม็น สุดยอด เผือกทอดอะไรก็อร่อยแล้วก็ ลูกชิ้นเขาก็ใช้ได้คุณผู้ชมเนี่ย ไม่เหม็นคาว เนี่ย เล้งข้าวอร่อยมาก ขายมา19 ปีขายจนรวยอ่ะมีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะ แขนเสื้อมันยาว กลัวแขนเสื้อจะไปเลอะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเลย เว้ย อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรฟาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60 ซอง60 แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 ซอง 100 แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140 ซอง 140 แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300 ซอง 300 แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมลิงไทยทีชาไทย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่2,000 ส่งฟรีชงได้142 140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วซื้อของเราไปขายค่ะขายดีนะคะตอนนี้หน้าร้อนนะคะลงทุน 4,000 ขายหมดได้ 15,000 กำไร 11,000 ค่ะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะกล่องซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10โปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาซื้อ2กล่องแถม10กล่องซื้อ2กล่องแถม10กล่องนะคะ สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะอันนี้นะคะโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ค่ะได้122 120แก้วนะคะ สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้รับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงพุงยุบค่ะรับประทาน10กล่อง120 220แก้วน้ำหนักลง10กิโลกรัมไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะเป็นไฟเบอร์รสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10โปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาซื้อ2กล่องแถม10กล่องซื้อ2กล่องแถม10กล่องได้122 120แก้วค่ะ สลิมดิ้งเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุนะคะ คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10บนวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะซื้อ2กล่องแถม10กล่องค่ะซื้อ2กล่องแถม10กล่องนะคะซื้อ2กล่องแถม10กล่องสนใจโทรมาเลยค่ะ0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ